เอาเข้าไปข้างใน ยุงกัด
น่าหวัดดีแม่ก่อนหวัดดีครับแม่ก่อนหวัดดีครับ
ครับ
หวัดดีสวยๆสิไม่เห็น
ดีครั
เองย่าแกะแล้วให้มันกิน
บ
อ่ะกินก่อนเดี๋ยวหก
ดีครับ
เออหวัดดีครับแม่บอกเลย
ดีครับ
หวัดดีครับป้าด้วย
ดีครับ
ป้าหวัดดีครับป้า
ดีครับ
หวัดดีครับป้า
ดีครับ
โอ้
จะพูดไม่เป็นนะ
นี่ ครับ
อืมกีตาร์อะไรเอากรรไกรตัด
ตรงนั้นตรงนั้นมียุงหน้ารังไหม
จัดเลย
อืมอืม
จัด
อืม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  อืมอร่อยนะ อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมเดี๋ยวจะให้น้องแย่งให้